สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวตลาดในเมือง Delft กันค่ะ วันนี้ติณณามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาคือใครคะลูก
ติติค่ะ
แต่ก่อนจะไปเดินตลาดกันไปหาร้านทานมื้อเที่ยงกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านนี้ค่ะ ที่นั่งจะมีให้เลือกทั้งในส่วน outdoor และ indoor นะคะ ถ้านั่งในส่วนของ outdoor นอกจากจะได้ชมวิวรอบๆ square สวยๆแล้ว ก็จะได้รับวิตามินดีแบบเต็มๆกันไปด้วยเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ขอสู้แดดค่ะ ขอเลือกนั่งทานในร้านดีกว่า มื้อเที่ยงคนดัชส่วนใหญ่มักจะทานอะไรง่ายๆกันค่ะ เมนูมื้อเที่ยงก็เลยจะเป็น base พวกขนมปัง มีซุปและสลัด และนี่คืออาหารที่สั่งในวันนี้ค่ะ Beef carpaccio เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
That's cornbread.
This is corn omelet bread. This is delicious.
ร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดี อาหารก็ราคาไม่แพงค่ะ มาตามกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ตลาดขายของมือสองในเมือง Delft ค่ะ ตลาดนี้จะมีทุกๆวันเสาร์ เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็นค่ะ โดยตลาดมือสองจะเปิดขายอยู่ตามริมคลองในเมืองและบริเวณรอบโบสถ์เก่าค่ะ ของที่มาขายก็มีมากมายหลายประเภทเลยค่ะ ของสวยๆน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ การันตีโดยเด็กค่ะ
มิวแต่ชอบหมากับหมาชอบอันนี้ หาเสื้อรองเท้าอันนี้ให้คุณยายกระต่ายชอบบ้านอันใหญ่อันนี้ค่ะ
ไปเดินเที่ยวตลาดที่สองกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นตลาดขายอาหารและดอกไม้ค่ะ ตลาดนี้จะอยู่บริเวณแถวๆโบสถ์ใหม่ค่ะ มีขายทั้งชีส ขนมปัง ผลไม้ และสินค้าอื่นๆ เช่นพวกเสื้อผ้าหรือพรมค่ะ
อยากกินชีสเด้
Maasdammer. Are you vlogging? But enjoy the moment, not through your phone.
ยำยำยำอ่า
ได้มากี่อันคะเนี่ยติณณา ได้มากี่อันคะ
สามค่ะ
เจอเชอรี่ราคาถูกค่ะ ครึ่งกิโล สามจุดห้า ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท Yes. Thank you. ถึงเวลา
เวลากินสตูดวัฟเฟิลแล้วค่ะ
เย
เย้
้
Come on, Daddy.
สตรูปวอฟเฟิลเป็นขนมจากประเทศเนเธอร์แลนด์ มีลักษณะเหมือนแซนด์วิช ทำด้วยวอฟเฟิลแผ่นบางๆประกบเข้าด้วยกัน โดยมีคาราเมลเป็นไส้อยู่ตรงกลางค่ะ
อร่อยไหมคะติณณา อร่อยค่ะอืม
ไปซื้อดอกไม้กลับไปใส่แจกันที่บ้านกันค่ะ ช่วงใกล้ๆตลาดวาย ดอกไม้จะลดราคาค่ะ
Two yellow.
Let me see. ขอดูดอกไม้หน่อย
Mm. ลอนลอมแอนลอนลอม